รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทรธัญบุรีจับมือธนาคารออมสินพัฒนาสินค้าชุมชนเสริมสร้างประสบการณ์ของนักศึกษาในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับธนาคารออมสินนำเสนอผลสัมฤทธิ์โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสนทนาพิทักษ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กล้าหาญ ณ น่าน คณบดีคณะบริหารธุรกิจเปิดเผยว่าโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นเป็นความร่วมมือทางวิชาการระหว่างธนาคารออมสินและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในการมีส่วนร่วมพัฒนาสินค้าชุมชนและเสริมสร้างประสบการณ์ของนักศึกษาในการทำงานจริงมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมศักยภาพของกลุ่มองค์กรชุมชนประเภทกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและหรือกลุ่มผู้ประกอบการ โอท็อป หรือกลุ่มอาชีพในชุมชนทางด้านการบริหารจัดการกลุ่ม การตลาด การขาย การพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้สามารถเข้าสู่ตลาด เพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน สร้างการเรียนรู้การทำงานร่วมกัน ซึ่งก่อให้เกิดความสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างกลุ่มองค์กร ชุมชน ธนาคารออมสิน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ตลอดจนการทำงานร่วมกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี คุณชรัตยาพรตั้งใจผู้อำนวยการเขตธนาคารออมสินเขตปทุมธานีสองเผยว่าสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวิสาหกิจชุมชนเข้าร่วมโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นทั้งสิ้น หก วิสาหกิจชุมชนจากจังหวัดปทุมธานีได้แก่วิสาหกิจชุมชนนานาผักตบบ้านลานด้วน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มภูมิปัญญาไทยสมุนไพรบางเตย วิสาหกิจชุมชนมูลไส้เดือนบ้านคลองอ้ายจาม วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกล้วยหอมทองปทุมรัฐขนมเงินล้านบึงสนั่นรัก และวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวฮักสนั่นรัก ด้านคุณจริยพรอนันตภักดิ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจผู้ประกอบการรายย่อยและองค์กรกล่าวว่า โครงการนี้มุ่งเน้นให้นักศึกษาและเยาวชนได้พัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม นำความรู้ทางภูมิปัญญาท้องถิ่นมาต่อยอดเป็นโอกาสในการเรียนรู้ โดยการสร้างประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาศักยภาพตนเอง เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงาน และเสริมสร้างความมั่นคงทางสังคม ผ่านความเข้าใจของคนรุ่นใหม่สำหรับผลการนำเสนอผลสัมฤทธิ์โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมบราวนี่เงินล้าน กลุ่มขนมเงินล้านบึงสนัน รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ ทีม Earthworm Avengers วิสาหกิจชุมชนมูลไส้เดือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านคลองอ้ายจาม และรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ ทีมมัดย้อมร้อยล้าน วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวฮักสนันรัก อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ